เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กพามาเดินที่ตลาดเสรีสอง อยู่ที่ซอยเจริญกรุง หนึ่งร้อยเก้า ที่นี่มีอาหารของกินของใช้ขายเยอะเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
นะก็เหมือนเราเมื่อวาน ค่ะสวัสดีค่ะ
ตลาดเสรีสอง อยู่หลังโรงพยาบาลเจริญกรุงค่ะ เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลาตีห้าถึงประมาณหกโมงเย็นค่ะ มีทั้งอาหารคาว ของหวาน ขนม ของสด และเสื้อผ้า มาที่เดียวครบจบเลยค่ะ ร้านนี้ข้าวต้มปลาข้าวต้มหมูอร่อยค่ะ
ทางนี้ค่ะ
ข้าวต้มหมูร้านนี้ใส่เห็ดหอมให้ด้วยค่ะ ชามนี้ชามละ ห้าสิบห้าบาทค่ะ มาสั่งข้าวต้มปลากินที่นี่แล้วก็ซื้อไปฝากคนที่บ้านด้วยค่ะ ข้าวต้มปลา หกสิบ บาทค่ะ
ขอเต้าเจี้ยวด้วยนะคะ น้ำส้มไม่เอาค่ะ
ที่นี่นะคะมีร้านอาหารให้เลือกเยอะมากค่ะ แล้วก็มีโซนให้นั่งกินมีโต๊ะเยอะค่ะ ร้านนี้ขายน้ำพริกกระปุกละ สิบห้า บาท มีให้เลือกหลายอย่างเลยค่ะ
สมุนไพร
ร้านนี้ขายน้ำสมุนไพรค่ะ ก็จะเป็นพวกน้ำกระเจี๊ยบ น้ำมะตูม น้ำหล่อฮังก้วย พุทราจีน น้ำขิง ขนมไทยก็มีให้เลือกเยอะค่ะ ที่เห็นต้มอยู่นี่นะคะ คือขนมถั่วแปบค่ะ
ขนมไทยเยอะเลย
ขนมถั่วแปบค่ะ
วันนี้กินเป็ดปูไปก่อนนะ
ใช่ไม่มีอะไรจะกินนี่นา
เอามะพร้าวไหม
เอามะพร้าวเลยแหละ
ขนมเปียกปูนค่ะ หมูปิ้งร้านนี้ขายไม้ละ สิบสอง บาทค่ะ ร้านขายขนมปังเบเกอรี่ ขนมน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ผลไม้ก็มีขายนะคะ ตลาดที่นี่สะอาดนะคะ ตุ๊กมาเดินที่นี่ช่วงเช้าค่ะ ค่อนข้างคึกคักเลยนะคะ คนเยอะค่ะ ซามูซ่าค่ะ ชิ้นละสิบบาท ขนมจีนก็มีนะคะ มีน้ำยาให้เลือกเยอะเลยค่ะ หมูกระทะชั่งโลก็มีขายค่ะ
ลวกให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็ นี่ก็หยิบไล่ตามแล้วก็ไปชั่งเดี๋ยวหนูลวกให้ทำกะทิให้
อ๋อ
ขนมครกร้านนี้อร่อยค่ะ
มีแป้งสามอย่าง
เอาเอาผสมเหมือนกันนะคะ
สามเดือนกินครั้งหนึ่ง รับแบบไหนคะ เผือกไม่มีจ้ะ มีข้าวโพดต้นหอมถั่วดำงาคั่วนั้นแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่จ้า
ขนมครกร้านนี้อร่อยค่ะ กุ้ยช่ายแป้งเปลือยค่ะ ร้านนี้ทำอร่อยนะคะ แทบจะไม่มีแป้งเลยค่ะ
สี่ชิ้น
บาทเลยจ้าสามอันห้าสิบบาทเลยจ้า
เอาใส่กล่องนะคะ อันนี้มีใส่อะไรอะคะ อ๋อ
ไส้กะหล่ำปีเห็ดหอมค่ะ
อันนี้มันแก้วไม่มีกุ้ง อ๋อมีกุ้ง เอาผู้ชาย กล่องหนึ่งมีกี่ห้าชิ้นใช่ไหมคะ
กุ้ยช่ายร้านนี้ทำอร่อยค่ะ แทบจะไม่มีแป้งเลยนะคะ ที่นี่มีขายผักสดด้วยนะคะ พริกกระเทียมก็มี มาที่เดียวซื้อของได้ครบหมดเลยค่ะ ร้านขายสมุนไพรก็มีค่ะ
อืม อย่างนี้ห่อเท่าไหร่อะคะ ห้าสิบ
แต่ถ้าแต่ถ้าติดราคา คือราคาไม่เหมือนเพื่อนก็คือจะติดราคาไว้ต่างหากแต่ถ้าแคปซูลถ้าไม่ได้ติดราคาคือห้าสิบบาท
อ๋อ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่าบางอย่างแคปซูลมันจะมาแพงกว่า
อ๋อ
แต่ข้างในจะมีสิบซอง
อ๋อชงได้เลยใช่ไหมคะไม่ต้องต้มอืม
จุ่มได้เลยค่ะ พอได้เลยแล้วก็กิน
ข้างในมีสิบซองอืม
เป็นชา เป็นชาอย่างนี้ก็กินเสร็จ มันแล้วก็เรากินเป็นชามันจะดูดซึมได้ไว
อ่า
จะออกฤทธิ์ได้ไว
น้ำมันตัวนี้ใช้ดีค่ะของแม่กุหลาบ ที่นี่ขายขวดละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ก่อนกลับแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาร้านนี้อร่อยค่ะ ถุงละ ห้าสิบ บาทค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาร้านนี้ให้เยอะนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
หมูยอไร้แป้งจ้า เป็นยำ
อันนี้คือไรแป้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะตัวเอง
ใส่พริกไทยป่ะคะอย่างนี้
มีพริกไทยค่ะหอมพริกไทยแต่ว่าไม่เผ็ดนะ
อ๋อ อ๋อ
เด็กๆผู้สูงอายุทานได้ น้ำจิ้มราดหรือแยกดีจ๊ะ
แยกค่ะ
จ้า หมูยอไร้แป้งจ้า วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ เนื้อนุ่มๆเด้งๆร้อนๆเลยจ้า
อ่ะแล้วปกติขายที่ไหนอะคะ
ถ้าประจำเสาร์อาทิตย์ก็ตลาดรุ่งเจริญจ้ะตัวเองสาธุประดิษฐ์
อ๋อ
แล้วก็วันอื่นก็วนหลายที่อยู่ตัวเองพระรามหกพระรามสามอะไรอย่างเงี้ย จ้าแพ็คละเก้าสิบค่ะพี่
หมูยอร้านนี้อร่อยน้ำจิ้มแซ่บค่ะ